มา เราก็มาเริ่มกันต่อเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยขอกันกันแล้วกัน ขอกันกันแล้วกัน มาดิ มาดิ ก็มาดิ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ แล้วไงใคร แล้วไงใครเคอ่ะ แล้วไงใคร โอ้ ฮาคิราชันแม่งเลย เจอฮาคิราชันเป็นไงเรา เอาดิ เจอฮาคิราชันเป็นไง แล้วก็ ต่อด้วยอันนี้ มาดิ ก็มาดิ ก็มาดิ แล้วก็ บาซูก้าด้วย บาซูก้าก็มี แล้วก็ต่อด้วย อันนี้ มา โดนไหม โดน อ้าวอ้าวอ้าว เฮียแล้วเฮียแล้วข้างหลังก็มี มาดีก็โดนน่ะ ก็ตายอ่ะ ตรงไหนวะ แป๊บนึง เดี๋ยวผมขอกันไว้ก่อน อ้าว ผิดลำ ผิดลำ ผิดลำโทษที ขอใช้ท่านี้ก่อนแล้วกัน มาดิ มาดิ ก็มาดิ ก็มาดิ ก็มาดิครับ ไหน ไหนอีก ไหนอีก มาดิก็โดนอ่ะ ก็โดนอ่ะ อันนี้ขอ ท่านี้ ท่าเดียวทั้งคืน โอ้โห เจอท่าเดียวทั้งคืนเป็นไงเรา ร้องไปดิ จุกไปดิ ไหนอีก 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 อันนี้เหรอ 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 ไหนอีก แป๊บนึง เดี๋ยวขอสลัดมือก่อน มือมันชา มา เราก็มาอยู่กันต่อ สู้กับทหารเรือกันเหมือนเดิมมาเนี่ย ตรงไหน ตรงไหน ตรงไหนว่ามา ว่ามา ตรงนี้เหรอ โดน ก็โดนนะครับ มาเสร็จแล้ว ไปไหนต่อ มันให้ไปไหนวะ อ๋อ เสร็จแล้วใช่ป่ะ แค่นี้ใช่ป่ะ มึงให้กูมาแค่นี้แค่นี้ใช่ป่ะ ฮะ อ๋อ มึงให้กูมาแค่นี้ เออ เดี๋ยวกูจะจะ เดี๋ยวกูจะจำไว้ ว่ามึงให้กูมาแค่นี้ เออ กูไม่มีค่าอะไรกับมึงหรอก เออ นั่นแหละ มึงให้กูมาแค่เนี้ย แล้วมึงก็จากไปเงี้ย ใครเนี่ย ใครเนี่ย คุณๆนะเนี่ย อาคาคีนุ ออกลงแล้วชี้
おい。
โอ้โห อาคาคีนุนี่เริ่มออกลงแล้ว มา ว่าไง ไอทหารกระโปก มีเรื่องอะไรกับเกี่ยวกับลูฟี่บ้าง เออ อ๋อ ลูฟี่มันเข้ามาศูนย์ ศูนย์ใหญ่ใหญ่ของเราคือ เอ่อ ที่หนวดขาวไปสู้อะไรวะ
まったく。
เอ่อ อ๋อ มารีฟอร์ด เออ สงครามมารีฟอร์ด เออ ที่หนวดขาวไปสู้อ่ะ คือมันเข้ามาในมารีฟอร์ดไง คือจะมาช่วยเอสนี่เนี่ย มา อะไรเนี่ย มึงหอคอยคารินใช่ปะเนี่ย อ๋อ ผิดเรื่อง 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 หอคอยคารินนี่มันดราก้อนบอล เออ ใช่ เออ นึกว่าหอคอยคารินไง แต่ที่ไหนได้มันไม่ใช่ คือผิด คือผิดเรื่อง หอคอยคารินนี่มันคือเรื่องดา ดราก้อนบอล แซด ไปไหนเนี่ย โอ้ มึงให้กูมา มาตรงนี้ใช่ไหม ไป ไปเลย มาไปกันต่อเลย เออมึงให้กูไปตรงไหนเนี่ย ไปคุยกับเจนนี่อีกแล้วใช่ไหม ว่าไง โอ้โห มาครบเลยนะมึง อ๋อเจนนี่ เจนนี่มึงนั่ง อ่อยซะขนาดนี้เดี๋ยวมึงก็โดนกลุ่มหมวกฟางเล่นหรอกเอา
ジャンヌ、
คือ
私は
โดนกลุ่มหมวกฟางเล่นนะไม่ใช่เล่นแบบนั้นนะ
海軍へ。
มันเล่นเกม
そして
เกม
母の命を奪った海賊どもを
เกมเกมแบบว่า
根絶やしにしてやる。
เกมฝึกสมองอ่ะเออมันชอบเล่นเกมฝึกฝึกสมองกัน
お前はこの島にいろ。お別れだ、
ผัดกันลุกผัดกันรับอย่างเงี้ยเกมฝึกสมองอ่ะ
ジャンヌ。
ถ้าเกิดใครไม่รู้นะว่าเกมฝึกสมองเนี่ยคือเกมอันไหนอ่ะ คือ ก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว เออ
おい。
兄くそ。そうね。
มาแล้วเราก็ไปกันต่อเลย
兄わおい、よし、フランキー。
แล้วมึงให้กูไปไหนอีกเนี่ยเจนนี่
おいよ。無敵様。なん
ま、
ฮะ
ええ。
よ。
เออ
俺みんな、あい、うん、行くぞ。
คุยก็ยาวจังเลยเอา มา
準備はいい？
โอ้แฟรงกี้นี่ ดูดิ อันนี้จบซีซั่นสิบสี่แล้วนะ โอ้โหแฟรงกี้นี่ทำเป็นเท่เลย ทำเป็นเหมือน เหมือนในการ์ตูน ONE PICE อะทำอย่างเงี้ยเออแฟรงกี้อะมา เอ้ย แล้วเราก็ไปจุดนี้กัน โอ้ไม่ต้องไกลหรอกคือใกล้ๆนี่เนี่ย ใกล้ๆก็ถึงแล้ว ไม่ต้องมาไปหรอก เสียเวลา โอ้โหแฟรงกี้เรา มา ไปกันต่อเลย ไปที่จุดนี้ เอ้ยว่าไงพวกเฮ้ย ได้ไงอ่ะ มีหุ่นยนต์มาอีกแล้วอ่ะ
おい、お願い。
เอาต้องสู้กับหุ่นกระป๋องอีกแล้วเหรอ อะไรอ่ะ มาสู้ก็สู้หุ่นกระป๋องก็หุ่นกระป๋องวะ มา เอาดิบาซูก้ายังยืด เอาดิ ก็มาดิ ไหน เอาโถติดมุมหรอกติดเสาหรอกถ้างั้นมึงโดนกูไปแล้ว ไหนอยู่ไหน อยู่รอบนอกเหรอ อยู่รอบนอกเหรอ เดี๋ยวเจอ อยู่โอ้โถไม่โดนวืดว่ะ โอ้โถวืดอีกแยะ อ้าวอ้าวอ้าว อ้าวอ้าวอ้าว ก็โดนไปดิก็โดนไปดิก็โดนม่องไปดิม่องม่องไปตัวหนึ่งดิ ไหนอีกไหนอีก ขอใช้ท่านี้ก่อนแล้วกันไม่รู้ว่าจะโดนหรือเปล่านะ โดนว่ะ โดนว่ะโทษที มา ไหนอีก โถ อยู่ไหนวะ อยู่ไหนเนี่ย เอาดิล่วง ล่วง แล้วก็ เอาเอาหนีหนี ล่วงอีกล่วงอีกล่วงอีก โอ้ยไม่โดนไม่โดนไม่โดนเอาดิ เอาเอาเอา โถ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง มา ลุยกันต่อ เอาดิ เอาโถ อะไรเนี่ย เฮ้ย พักนี้มึงเริ่มมาเยอะ เรื่อยๆแล้วนะคุณยนต์ ขอบล็อกก่อนขอบล็อกก่อนขอกันไว้ก่อน เอาดิ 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 เท้าคนยักษ์เท้าคนยักษ์เท้าคนยักษ์เอาดิ เออ เอาดิเท้าคนยักษ์เท้าคนยักษ์แล้วก็ตามด้วยท่านี้ โดน ไหนอีกไหนอีกไหนอีกมามาเหลือเหลือสามใช่ปะ เหลือสามตัวใช่ปะ เอาดิ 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 แล้วก็เอาดิ เอาดิ ก็เท้าคนยักษ์อะครับ ก็เจอเท้าคนยักษ์อะ ไหนอีกไหนอีก อยู่ตรงนี้ใช่ไหม นึกว่าไม่เห็นเหรอ ก็เจอเท้าคนยักษ์อีกแล้วอะ เอาดิก็โดนไปดิ มองไปละ
フォークウィップ。
ไหน ขอใช้ท่านี้ก่อนแล้วกัน
エレファントガトリング。
โดน น่าละ มา เสร็จเรียบร้อย คือผมชนะเกมนี้แล้วนะ
やれ。ありがとう。
มา มา เออ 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 มึงไม่ต้องมาดีใจหรอก เออ ทำเป็นดีจงดีใจไปได้ โอ้โห มันให้ เออ อ๋อ เดี๋ยวผมขอดูท่าก่อน โอ้โห มีพันสี่เว้ย เดี๋ยวผมอัพท่าก่อนนะ มา เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมอัพท่า skill ท่าก่อน เอาท่าไหนดี ท่าไหนดี ท่าไหนดี ท่ารักกันก็คงดีนะ เออ ท่านั้นแหละดี แล้วก็เอาท่าไหนอีก ท่าไหนอีก ท่าไหนอีก ท่านี้นี้ดีกว่า เกียร์สี่ มา แล้วก็หมดแล้วใช่ปะ อันนี้ก็คือฮาคิ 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 เออ มา จบแล้วใช่ปะ แล้วก็ มาผ่านละ แล้วเราก็จะไปต่อตามจุด ตามจุด คือเก็บ quest พวกนี้นะ เนี่ย คือเก็บ quest พวกเนี้ย แต่ว่าเราจะทำไปไปทีไปไปทีละ quest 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 จะได้ไม่งงไง อย่างเช่นเราเก็บมารวมกันหมดเลยอะ คือผมจะงงว่า เฮ้ย ต้องทำ quest ไหนก่อนวะ แล้วคลิปมันจบที่ quest ที่ quest ไหนก่อน คือผมไม่รู้ไง ผมก็ต้องทำแบบว่าทีละ quest เอาก็พอ คือไม่ไม่ต้องเก็บเยอะ เก็บแยะ แต่ว่าทำทีละ quest เอาก็พอ คือมันมันจะทำให้ผมงง ว่าคลิปที่ผมเล่นเล่นจบอะ คือมันไปจบตรงที่ quest ไหน คือผมไม่รู้ ไหนวะ อยู่ตรงไหนอะ อ๋อ มาแล้วเราก็ไปกันต่อเลย อ๋อ เจอละ อยู่ตรงนู้น อยู่ในซอกไม่บอกใคร อ่า ว่าไงพวก อ่ะ
おい。
เออมึงจะให้ทำอะไรก็รีบรีบรีบบอกมาเถอะเดี๋ยวจะไปทำให้เอง ไม่ต้องไม่ต้องกลัวหรอกว่า เกมเนี้ยมึงจะแพ้อะเออมีลูฟี่หมวกฟางสักอย่างกลัวที่ไหน มา แล้วเราก็ ตรงไหนวะ อ๋อนี่ไง อันนี้ใช่ไหม เออเออใช่ใช่ใช่อ๋อตรงนี้ ใกล้ๆมาแล้วเราแล้วเราก็ไปกันต่อเลย เออตรงนี้ เราขอใช้ฮาคิก่อน ฮาคิสังเกตสังเกตอยู่ไหน มันให้ไปตรงไหนเนี่ย เอ้า หรือว่ามันจะให้ไปทำลายป้อมวะ ป้อมปืนอยู่ข้างบนน่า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 จะใช่นะ คือมันให้ไปทำลายป้อมแน่เลย ป้อมปืนมันอะ เราหาทางขึ้นก่อนนี่ไงทางขึ้นเจอละ ขอดูฮาคิก่อน นั่นน่ะไอ้ป้อมนั่นน่ะนู่นน่ะนู่นน่ะอยู่ตรงนู่นน่ะ น่าจะใช่นะ อ้าว อ้าวไม่ใช่เหรอ เจอกับหุ่นยนต์อีกแล้ว โอ้โห ตลอดเลยทุกงานทุกสายเลยเกย์อะ โอ้โห หุ่นยนต์นี่มึงมีดีอะไรวะ ฮะ เอาตัว เอาตกมาอีก ซะงั้น เอาดิ เอาดิ โอ้กล้าปะล่ะ กล้ากล้าปะล่ะโอ้โอ้เจ็บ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  กล้าปะล่ะ หุ่นยนต์กระป๋องกล้าปะล่ะ กล้าปะล่ะ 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 ก็เจอเท้าคนยักษ์ไปดิ กล้าปะล่ะ แล้วก็
ゴムのバズーカ。
เจอเอ้าไม่โดนเหรอ มาเดี๋ยวเจอท่านี้
エレファントガトリング。
ก็โดนอ่ะ ยังไงก็โดนอ่ะ เออ มา แล้วก็นี่เป็นไงเรา เป็นไงเรา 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 เจอเป็นไงเรา เอาดี เอาดี โดนเต็มเต็มล่วงไปดี ล่วงไปหนึ่งแล้ว เหลือสอง เหลือสองอยู่ตรงไหน ลงมาดิ แน่จริงมึงลงมาดิ เอาดิ โอ้อยู่ฝั่งนู้นไอ้ชัก เตะปิวอยู่ฝั่งนู้น โอ้ยิงยิงเจ็บเจ็บเจ็บโทษครับ อยู่ไหนอีก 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 โอ้โห ผมจะจัดการนะสักหน่อย เอาดิ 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 เอาโด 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 เอาดิ งั้นผมขอใช้ท่านี้
ゴムゴムの
ไม่รู้ว่าจะโดนหรือเปล่านะ
エレファントガトリング。
โดน โดนว่ะ โดนนิดหน่อย โดนแค่นิดหน่อยเท่านั้น